สวัสดีครับ YouTube และผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV วันนี้เราก็มาอยู่กับ map ConID Piece กันแล้วนะซึ่งในวันนี้มีการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ก็คือโลก 2 นะคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาไปให้ดูนะว่าโลก2เนี่ยไปยังไงนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยฮะมังกรได้โดน nerf นะผมไม่รู้ว่า nerf อะไรแต่ว่ารู้สึกว่าจะ nerf damage นะฮะ damage จะเบากว่าเดิมแต่ว่าก็ถือว่ายังเก่งอยู่นะก็ยังเป็นผลอันดับหนึ่งความเก่งนะคุณผู้ชม โอเคก็โดน nerf นะฮะอ่ะส่วนวิธีการไปโลก2เนี่ยคุณผู้ชมต้องหาดาบเพชรก่อนนะฮะดาบเพชรนี้ก็หน้าตามก็จะเป็น แบบนี้นะครับหน้าก็เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ หน้าตามก็จะเป็นคำว่า power of green of gen of gem ไง of gem sword นะครับนี่ฮะนี่คือดาบเพชรนะฮะเราต้องมาซื้ออันนี้ก่อนนะฮะก็คือมันจะมาซื้อที่เกาะนี้เลยนะครับแต่ผมจะไม่บอกทางมาแล้วกันว่าเกาะนี้อยู่ตรงไหน ก็คือมันจะอยู่ใกล้ๆกับเกาะป่าตรงนั้นนะครับนี่ฮะแล้วให้เราครับมาซื้อดาบที่ตรงนี้ นี่มันจะมีมุมนี้นะครับบ้านหลังนี้นะครับคุณผู้ชม นี่บ้านหลังนี้นะครับแล้วก็ราคานะครับจะอยู่ที่100เพชรใช้เพชรซื้อเท่านั้นนะครับ100เพชรนะคุณผู้ชมเพชรเนี่ยสามารถหาจากการลง dungeon ได้นะครับ ชนะ wave ได้5เพชรนะครับแล้วก็สะสมมาจน100เพชรนะฮะแล้วเราก็จะได้ดาบ Green Sword มาใช้เขาเรียกว่าดาบอะไรนะ Power of Gem Sword นะฮะแล้วเราก็มีเลเวล 9,000 นะครับมีดาบแล้วก็เลเวล 9,000 แล้วก็พอมีถึงแล้วเนี่ยเราก็ไปที่เกาะนั้นเลยครับเกาะที่อยู่ข้างหลังเกาะเนี้ยที่ผมยืนอยู่นะฮะ โอเคมาที่เกาะนี้ครับ พอมาแล้วให้มาที่บริเวณมุมนี้ เอียงมาตรงนี้หน่อยนะครับนี่มันจะอยู่ประมาณตรงนี้ครับให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหม NPC เนี่ยมันจะมี NPC ตรงนี้ที่นั่งอยู่นะครับ ให้เราวนหาตัวนี้นะคุณผู้ชมมันจะมีอยู่2ตัวเนี่ย NPC เกาะนี้นะครับ ตัวนี้จะใส่เสื้อสีขาวนะครับแล้วก็ใส่หมวกดำนะครับชื่อว่า AOBO นะครับถ้าเกิดว่าเราเจอเราก็ทำการมาที่นี่นะครับนี่ฮะใช้เลเวล 9,000 ใช้ดาบนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็กดตัว E ปึ๊บแล้วก็กดโอเคแป๊บแค่นี้เราก็รับ quest แรกมาแล้วครับผม จากนั้นนะเขาให้เราไปหาแผนที่ที่ dungeon นะครับก็คือ dungeon เนี่ยเราต้องใช้ไข่ teleport นะครับ หาจากการตีไก่นะครับผม ไก่มันจะอยู่เกาะไก่ตรงนี้นะครับผมให้เราทำการตีไก่เกาะนี้ผมจะไม่บอกทางมาแบบละเอียดเท่าไหร่แล้วกันนะฮะให้คุณผู้ชมหาเองแล้วกันว่าเกาะไก่ตรงนี้มันอยู่ตรงไหนนะ นี่ให้เราตีไก่ตัวนี้นะคุณผู้ชมแต่ผมจะลองตีสักตัวหนึ่งก่อน นี่มังกรก็โดน nerf ซะด้วยนะครับแต่ก็ถือว่าไม่กากเท่าไหร่นะครับโอเคเกลือครับมันจะมีโอกาสได้ไข่ teleport นะครับตีไก่นะครับโอกาสเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะนี่แต่ว่าเราก็ตีจนกว่าจะได้นะครับมันจะมีสีน้ำเงินกับสีเขียวให้เราหาสีเขียวแต่สีน้ำเงินสามารถเอาไป craft ได้แต่ไม่บอกว่า craft ไงดอกนะฮะ หลังจากเราได้ไข่ teleport มาแล้วเนี่ยเราก็กดที่หน้าจอกึ๊ก แล้วมันก็จะมีคำอะไรเต็มไปหมดเลยให้เรากดคำว่ากาวเมซ่านะครับตรงนี้นะ กาวเมซ่านะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยแล้วก็จะว้ามาที่ dungeon สำหรับใครที่เพิ่งรับ quest เลเวล 9,000 แล้วก็ดาบเพชรไปใช่ไหม อุ้ย ไม่ช็อตขอไปด้วยนะฮะใครที่เพิ่งรับไปนะครับ มันเข้ามาใน dungeon เนี่ยมันจะมีจุดสีแดง มันจะมีจุดสีแดงให้เราสังเกตดูครับโอ้เซิร์ฟหลุด โอเคครับคุณผู้ชมครับเอาใหม่ครับเมื่อกี้เนี่ยมันเน็ตล่มนะฮะก็คือสมมุติว่าเราได้ไข่ teleport แล้วก็กดที่กาเมซ่าเราก็จะ warp มาในเขาวงกตนะฮะจากนั้นนะให้คุณผู้ชมครับหาจุดสีแดงๆมันจะเป็นจุดสีแดงเล็กๆเดี๋ยวผมจะสมมุติให้ดูแล้วกันมันจะเป็นจุดสีแดงนะครับ เราจะสังเกตได้เลยใครเข้ามาแล้วมันจะมีอะไรแวบๆสีแดงๆนะฮะถ้าเกิดว่าเจอสีแดงให้เราไปตามทางนั้นเลยฮะ ไปตามทางมั่วๆไปเลยเพราะว่ามันจะเกิดสุ่มนะ มันจะเกิดแบบว่าไม่เหมือนกันหรอกอย่างเช่นของผมไปเกิดตรงนู้นของคนดูไปเกิดตรงนี้นะฮะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมีคนบอกมาว่ามันจะเกิดฝั่งซ้ายเยอะสุด มันจะเกิดฝั่งซ้ายเยอะสุดให้เราตามจุดสีแดงไปนะฮะ ง่ายๆเลยแล้วก็อย่าลืมนะครับลง dungeon แล้วเนี่ยอย่าลืมไปซื้อผลมังกรด้วยแล้วก็คือแก้วมังกรเองครับอย่าลืมไปซื้อนะเดี๋ยวผมจะบอกทางซื้อแก้วมังกรแล้วกันนะฮะ แต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาก็ไปหาแผนที่ก่อนเลยแล้วกันนะไปหาแผนที่ก่อนนะฮะเอ้ยหลงทางแล้วเฮ้ย โอเค เอ้ยหลงทางว่ะ โอเคเอาเป็นว่าอย่าลืมซื้อแก้วมังกรนะเข้ามาแล้วนะถ้าเกิดว่าใครรู้จักทางนะครับ แต่ตอนนี้เริ่มหลงทางแล้วนะฮะโอเคก็ แผนที่หน้าตาเป็นไงหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะใครที่เจอก็ซื้อมาไว้นะครับแล้วก็ พอซื้อเสร็จเอ้ยไม่ใช่ดิไปเอาแผนที่มาเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมไปเอาแก้วมังกรมาด้วยนะครับใน dungeon นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครมีไข่2ฟองคิดว่า เข้าแล้วออกใหม่ดีกว่านะเดี๋ยวหลงทางเอานะครับเพราะเราหาแผนที่แล้วเราก็มากลับมาซื้อแก้วมังกรคงจะหลงทางกันนะเหมือนผมเนี่ยนะฮะแต่แนะนำให้ไปเอาแก้วมังกรก่อนละกันค่อยหาแผนที่เพราะว่าแผนที่มันจะมีจุดสีแดงนะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชมให้เปิดภาพสวยดูจะเห็นชัดแต่ว่า ตอนคืนเนี่ยจะเห็นชัดกว่านะฮะคุณผู้ชมอ่ะหลังจากคุณผู้ชมไปกดเก็บแผนที่มาแล้วให้คุณผู้ชมฆ่าตัวตายหรือออกจากที่นี่ได้เลยแล้วก็เอาแก้วมังกรมาผลหนึ่งนะ จากนั้นให้คุณผู้ชมครับกลับไปที่เกาะเดิมแล้วคุยกับ ABC ตัวเดิมนะก็คือเกาะมังกรนะครับ ไปคุยกับ ABC ตัวเดิมที่เราเพิ่งรับ quest level 9,000 กับดาบมานะครับแล้วก็ เราก็จะเอา quest แผนที่ที่เรามีเนี่ยไปส่งนะครับ โอเคอันนี้ผมสมมติให้ดูเพราะผมทำไปแล้วมันก็เลยไม่มีจุดสีแดงให้ดูให้โอเค ไปเลยฮะเกาะนี้ครับแล้วก็ไปคุยกับ ABC ที่มันนั่งอยู่ฮะ เมื่อกี้เนี่ยไฟมันดับไปรู้ว่าคลิปมันยังอัดอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ โอเค นี่คุยกับตัวนี้ตัวเดิมนะครับคุยกับตัวเดิมแล้วก็กดโอเคไปได้เลยฮะตรงนี้มันจะเปลี่ยนไปนะคุณผู้ชมแต่ของผมทำแล้วมันก็เลยไม่เปลี่ยน หลังจากที่เราทำ quest แผนที่เสร็จนะครับต่อไปฮะก็คือเราต้องใช้แก้วมังกรแล้วแหละก็คือตีบอสมังกรนะครับตัวหนึ่ง ตีบอสมังกรหนึ่งตัวก็คือ dragon fruit เนี่ย แล้วก็เอาไปเสกมังกรเลยครับที่เราแบบว่าทำการแบบไปซื้อมาจาก dungeon ใช่ไหม เอามาเสกมังกรตรงนี้ ตีมังกรหนึ่งตัวเอาเพื่อนมาช่วยก็ได้แต่เรา damage ต้องถึงด้วยนะครับ damage เราต้องถึงด้วยนะครับ นี่ตีไปเลยฮะคนเดียวก็ง่ายๆสำหรับผม ชิวๆเลยบอสมังกร easy เลย นะไม่คณามือหรอก พอเราฆ่าบอสตายแล้วนะครับแค่นี้เราก็ทำ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมจะขอตีมันก่อนแล้วกันนะฮะ จะขอโซโล่บอสก่อน นะ อ่ะสำหรับใครที่สนใจร้านรับฟาร์มแนะนำเลยครับร้าน Edit Workshop ร้านรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆถึงจะมีกด game pass และโพพิศาจด้วยและก็รับเติม Robux มีรหัสบุฟและคิงพีชขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะอีกร้านหนึ่งก็ดีไม่แพ้กันก็คือร้าน Hope-Store Shop ร้านนี้ก็รับฟาร์ม Roblox map ต่างๆเธอยังมีกด game pass และโพพิศาจด้วยและก็รับเติม Robux มีรหัสบุฟและคิงพีชขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะ อีกแล้วอีกนิดเดียวก็มังกรก็ใกล้จะตายแล้วนะคุณผู้ชม โอเคหลังจากที่เราฆ่าบอสมังกรตายแล้วเนี่ยนะ quest ก็เสร็จ quest มังกรทันทีครับแล้วจากนั้นเราก็มากดคุยกับ NPC ตัวเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอฆ่ามันก่อนละกันโอเคพอเราฆ่ามันตายแล้วนะฮะคุณผู้ชม เราก็ไปคุยกับ NPC ที่มันนั่งอยู่ตัวเดิมครับ คุยเลยฮะ กดคุยอะไรเสร็จแล้วปุ๊บเราสามารถไปโลก2ได้เลยนะครับ โอเควิธีที่ไปโลก2ก็คือ สมมติว่าเราฆ่ามังกรตายกลับมาคุย quest กดโอเคอะไรตกลงอะไรเรียบร้อยเนี่ยแค่นี้ก็เสร็จทันทีให้เราเป็นโลก2ที่เกาะน้ำตกนะฮะ เกาะน้ำตกเดี๋ยวผมจะบอกทางไปแล้วกันนะฮะ ซึ่งมันจะอยู่ข้างหลังเกาะไฟตื่นเกาะไฟตื่นนะครับเดี๋ยวตามผมมาครับ ผมจะไม่บอกทางแบบละเอียดแต่ผมจะบอกว่ามันอยู่ตรงไหนมันจะเป็นเกาะไหนอะไรอย่างนี้นะครับผม โอเคตามผมมาฮะ ก็มีประมาณนี้เลยสำหรับ quest อะไรต่างๆที่เหลือก็ไปโลก2ได้เลยฮะ ก็ก่อนไปก็อย่าลืมหาพวกแบบว่านี่ไปเกาะต้นไม้เยอะๆตรงนั้นเห็นไหมเกาะต้นไม้เยอะๆไปตีบอสที่อยู่ที่นั่นจนกว่ามันจะ drop green orb นี่มันจนกว่ามันจะ drop คำว่า green เนี่ยนะครับนี่ฮะอันนี้นะ ไปหานี่มาครับคุณผู้ชมเพราะว่าที่นั่นอ่ะมันมีค้อนให้เราทำด้วยนะครับซึ่งเราต้องไปหาจากไอ้เกาะนั้นนะครับแล้วก็ใช้ตังค์ครับ แล้วก็เกาะที่ไปโลก2ก็คือมันจะอยู่หลังเกาะเนี้ยนะครับหลังเกาะไฟตื่นเนี่ยนะเกาะนู้นเลยเอาเฮ้ยมืดแล้วว่ะเฮ้ย โอเค ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ใจครับก็มองเห็นทางอยู่ดี นี่ฮะก็คือเกาะนี้นะคุณผู้ชมครับซึ่งให้เราไปที่น้ำตกเลยฮะ ไปที่น้ำตกตรงนั้นนะครับนี่ฮะน้ำตกนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ฮะแล้วเราก็เข้าไปในน้ำตกมันจะอยู่ส่วนกลาง นี่แค่นี้เราก็เข้ามาแล้วครับ จากนั้นเราก็ warp ไปเลยครับ warp ไปโลก2ได้เลยฮะคุณผู้ชม ไป นี่มันจะขึ้นว่า loading C2 รอเลยกินกล้วยรอนะโอ้โห เป็นไงเป็นไงนี่มาแล้วครับแล้ววิธีที่กลับไปโลกหนึ่งนะก็คือกดไอ้ตรงนี้เหมือนเดิมนะมันก็จะกลับไปโลกหนึ่งทันทีออกเกมเข้าใหม่ก็จะอยู่โลก2นะคุณผู้ชมนะซึ่งมันจะออกเกมเข้าใหม่เราก็จะอยู่โลก2ทันทีแล้วก็จะกลับก็กดตรงนี้นะโอเคก็นี่คือโลก2แล้วคุณผู้ชม โอ้โห มีหลายเกาะเลยดูดีนู่นเกาะนู้นก็มีเกาะนู้นก็มีเกาะนู้นคือเกาะฟักทองส่วนเกาะนี้คือเกาะแรกนะฮะเกาะแรกของโลก2มันจะมีค้อนขายอยู่ตรงนี้ ซึ่งอย่างที่บอกไปมันต้องใช้ กินเนี่ย นะเขาเรียกว่าอะไรอ่านไม่ออกนะครับใช้ตังค์ด้วยนะครับเนี่ย120 ล้านนะครับโอเคก็ทำการแบบว่าเอาไอ้ที่ผมบอกมาเนี่ยที่ไปหาจากเกาะป่าโลกหนึ่งเนี่ย นะเอามากดคุยกับตรงนี้แล้วก็ทำการซื้อได้เลยนะครับเพียงแค่นี้คุณผู้ชมก็ได้ค้อนมาใช้แล้วครับนี่ Green Hammer Green Hammer นะครับเนี่ย เป็นการเหวี่ยงค้อนแบบนี้แบบเร็วๆเนี่ยโหขนาดใช้ค้อนยังเหวี่ยงเร็วเลยเย็ดเค ปกติค้อนเนี่ยมันจะเหวี่ยงแบบอืดอาร์ตอืดอาร์ตอันนี้แบบฟึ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 บโอ้โหนะ แรงไหมโอ้ย ตีมอนโลก2ไม่เข้านะครับรู้สึกว่าจะใส่เสื้อของยมทูตด้วยนะฮะแม่ส่วน skill แรก เป็นการปาค้อนมีแค่ skill เดียวเท่านั้นเองแต่อาจจะตีโลก2ไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่เฮ้ยมันก็วิ่งไวกันจังวะโอ้โห แล้วก็มีบอสตรงนี้ด้วยนะมีปะวะนะก็มีพวกแบบ รู้สึกว่าจะเป็นเกาะยมทูตหรือเปล่าเนี่ยแต่ใส่หมวกโจรสลัดว่ะ <laughs> เอาไม้ช็อตอีกแล้ว เอาละครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเรามาดูเกาะต่างๆกันดีกว่านะครับในโลก2นะครับนี่ก็คือเกาะอาที่อยู่ใกล้ๆกับเกาะแรกนะครับ มันจะเป็นรู้สึกว่าจะมีโซ่ด้วยนะครับมีโซ่มีร้านค้าอะไรเต็มไปหมดแต่โอ้นี่มีตัวอะไรขายก็ไม่รู้อ่ะ Random Gem อ๋อที่สุ่มผลปีศาจโดยใช้เพชรนะฮะ ร้านสุ่มผลปีศาจนี่เองนะคุณผู้ชม โอเคนี่ฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีบอสด้วยนะเป็นบอส รู้สึกจะเหมือนซามูไรเลยนะโอ้โหนี่มันดาบเอ็นมานี่นะ อนาคตเนี่ยอาจจะมีก็ได้นะแต่ตอนนี้เหมือนจะไม่ drop อะไรนะ โอ้ ตัวนี้ล่ะตัวนี้ก็เป็นตัวดาบเอ็นมาเหมือนกันนะครับนะก็ซึ่งคงไม่ได้ drop อะไรเพราะมีหลายตัวเกินมีเกาะฮาโลวีนด้วยนะไม่รู้ว่าตรงนั้นจะฟาร์ม candy ได้เยอะกว่าโลกหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าฟาร์มได้เยอะกว่านี่ก็ดีเลยนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็น เกาะที่มีก้อนเมฆเยอะๆนะครับซึ่งไม่น่าจะใช่เกาะท้องฟ้าหรอกใช่ไหมแต่มันเหมือนเกาะท้องฟ้าเลยว่ะมันจะเป็นเสาแบบนี้เลยนะ แล้วก็ในเนี้ยรู้สึกว่าจะมี ไม่มี NPC มีแต่ตัวแบบเนี้ยเซตสปานะครับยังไม่มี NPC เลยครับ เท่าที่เห็นก็คงไม่มีตัวเสกอะไรนะฮะ แต่มีก้อนเมฆอะไรด้วยนะครับอาจจะมีอะไรซุกขายอยู่บนต้นก้อนเมฆก็ได้ ไม่มีว่ะโอเคสามารถเดินผ่านทะลุได้นะครับ ก็มีประมาณนี้เลยสำหรับโลก2นะฮะก็ถ้าเกิดว่าผมสอนไม่เข้าใจรีวิวไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับแต่วันนี้ผมก็ต้องไปแล้วคุณผู้ชมครับนี่ก็คอนเทนต์ที่เลยก็ลองไปซื้อได้ที่โลก2นะฮะโอเคก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวไม่จะช็อตอีกผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วยไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า